เบาๆเพราะๆที่นี่นะครับ
เอาเพลงนั้นดีกว่าว่ะ
อาหารเครื่องดื่มราคาเป็นกันเองทุกอย่างนะครับ
มง มงเม้งเพลงนั้นดีกว่าว่ะที่มึงเคยเล่นน่ะเอาเพลงไหนก็ได้เขาบอก
เพลงอะไรอ่ะ
เอาที่มึงเล่นนั่นแหละที่ช้าๆเพลงอะไรวะที่ที่เอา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 เพลงเอกมึงเลยอ่ะ
มงจะฟังมงยังจะฟังเพลงอะไร
มงเม้งก็อยากอะไรก็ได้เขาลังดิ้งอยู่มงเม้งเขาเขาลงมาจากเขาบอกว่าเขาหนีเมียเขามาอีกสองเดือนเจอกัน
อ๋อ
มงเม้งกลับกลับขึ้นบนไม่ขึ้น
เดี๋ยวไป ไปเพชรบูรณ์แล้วจะแวะไปกินข้าวร้านมงเมงเตรียมไว้ด้วย
มงเม้งเตรียมมาด้วยนะแหมมงเม้งมงเม้งบอกโอเค
อ่า โอเคนะ
มงเม้งบอกได้เลยมงเม้งน่ารักจริงๆ
ร้อน
ขอบคุณมากนะมงเม้ง
นึกสงสารพวกน้องพรามขอทานน้อย นั่งอยู่ตามสะพานลอย
ขอทานสะพานลอยครับจากเต้การไถนะครับ
ใจลอยคอยหา
โอ้ยมงเม้งขอบคุณมากขอบคุณมาก
นี่คงจะหิวท้องลูกหิวนาเวทนา
ได้ไปกินกันแน่
เวลาคำสนธยา
ได้ไปหากันแน่
จะนิทรากันที่ไหน แต่เช้าจดเย็นก็ต้องลำเค็ญทนนั่ง รอรับทานเป็นเศษสตางค์จากคนข้ามมาข้ามไป ไม่ต้องว้าวุ่นไม่ต้องลงทุนพอมีกำไร แต่ส่วนลึกของจิตใจใครจะรู้ได้ดี แม้น่าสมเพชแต่ของประเทศแท้ๆแต่กลับมาถูกลอยแพมาเลี้ยวแลกันบ้างสิ มีบ้างไหมผู้ที่เป็นใหญ่แต่ใจดี จงมาช่วยเขาทีให้ความปราณีขอทานสะพานลอย
บอกเสียนบด้วยนะวันหน้าไปเที่ยวผมเอง บอกเสียนบด้วยคิดถึงทุกคน ร้านบ้านเพลงด้วยนะครับที่เพชรบูรณ์อย่าลืมอย่าพลาดกันนะครับเราสดๆกันตอนนี้นะครับขอบคุณมากนะครับร้านบ้านเพลง
แต่เช้าจดเย็นก็ต้องลำเค็ญทนนั่ง
หน้าหนาว
รอรับทานเป็นเศษสตังค์จากคนข้ามมาข้ามไป
อีกสักรอบนะหน้าหนาวเนาะ
ไม่ต้องว้าว
เราจะมีเพลงที่เขาแต่งด้วย
ไม่ต้องลงทุนพอมีกำไร แต่ส่วนลึกของจิตใจใครจะรู้ได้ดี แม้น่าสมเพชเด็กของประเทศแท้ๆแต่กลับมาถูกลอยแพมาเลี้ยวแลกันบ้างสิ
ออกไปโชว์สักรอบนะหน้าหนาว
มีบ้างไหมผู้ที่เป็นใหญ่แต่ใจดีจงมาช่วยเขาทีให้ความปราณีขอทานสะพานลอย
<laughs> มงเม้ง อย่าลืมทำอาหารรอนะ ร้านวงเม้งอ่ะไปเล่นร้านวงเม้งเลยก็ได้หน้าหนาว
อ่ะเล็กๆน้อยๆแค่นี้แล้วกัน
อ่าขอบคุณมาก ผมแม่ครับส่งส่งเพลงมาให้แล้วนะ หน้าหนาวขออีกสักรอบกันนะขออีกสักรอบเดี๋ยวจะ
ช่วงนี้